สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้กับรายการคาดการณ์แพ็ค Player of the Week ประจำวันพฤหัสที่ 29 เดือนที่ 2 2024 นะครับ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์แพ็ค จากทีมใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดบาเยิร์นมิวนิกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนซิตี้อาร์เซนอลนะครับเป็นทีมใหญ่ๆของแต่ละลีกแล้วกันนะครับว่านักเตะคนไหนที่มีโอกาสมานะโชว์ฟอร์มดีไหมหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมไปชมกันเลยครับผม สโมสรแรกกับนักเตะคนแรกนะครับที่คาดการณ์ว่า จะมานะย้ำว่าคาดการณ์นะครับทุกคนมันไม่ใช่ว่าจะมา 100%นะครับคนแรกนะครับผมให้เป็นแฮร์รี่เคนร่าง ล่าสุดแล้วกันนะครับมีที่มีโอกาสจะมาเพราะว่าเจ้าตัวยิงให้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ2ประตูนะครับพาคว้าชัยนะครับ2-1มานะครับผมก็คือเจ้าตัวเหมาคนเดียว2ลูกเลยนะครับก็มีโอกาสที่จะมาก็ภาวนาถ้าจะมาขอให้ติด boost เขียวนะเคนร่างนี้ผมว่ามีโอกาสที่จะตัน100ด้วยนะครับสำหรับเคนร่างนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแฮร์รี่เคนนะครับผม ไปครับสโมสรที่2เรอัลมาดริดนะครับคนที่ยิงประตูชัยให้กับเรอัลมาดริดก็คือลูก้าโมดริชนะครับยิงไปได้1ประตูนะถ้าจำไม่ผิดนะครับมาดริดชนะแค่ 1-0 นะครับโมดริชร่างนี้ผมว่าถ้าติด boost เขียวนะย้ำว่าถ้าติด boost เขียวก็มีโอกาสที่จะตัน 99 100 หรือ 98 ได้นะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่โมดริชมามีตัน 97 98 ประมาณนี้ ถ้าตัน 99 100 ติด boost เขียวนี่ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับลูก้าโมดริชนะจะได้แบบว่า มาแบบว่าเป็นแบบตัว Creative Playmaker หรือว่าเป็น Orchestrator ในการแบบเซตเกมอะไรสำหรับใครที่ตามล่า full เรอัลมาดริดแต่ผมก็ภาวนาให้มานะเพราะว่าผมทำ เขาเรียกว่าอะไรวะทำที่มันเป็น full เรอัลมาดริดอยู่อะทุกคนทุกทำคลิปเกี่ยวกับเรอัลมาดริดอยู่นะก็ภาวนาให้ลูก้าโมดริชมานะจะได้ตามล่านะครับผม ต่อไปครับสโมสรต่อไปสโมสรอาร์เซนอลช่วงนี้ฟอร์มดุมากครับฟอร์มโหดมากนะสโมสรอาร์เซนอลก็เพิ่งถล่มนะนิวคาสเซิลไป4-1นะถ้าจำไม่ผิดนะ 4-0 หรือ 4-1 นี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะสำหรับอาร์เซนอลนะก็คนที่โชว์ฟอร์มดีก็มี2คนนะแต่ผมอยากให้ซาก้ามาเพราะว่าซาก้ายิงประมาณ5นัดติดแล้ว เป็นคนทำลายสถิติของอาร์เซนอลหรืออะไรสักอย่างนี่แหละในเกมนั้นเขายิงไปได้1ประตูนะแต่คนที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากกว่าก็คือคายฮาเวิร์ตนะครับยิง1แอสซิสต์1นะใครก็ได้นะครับ2คนนี้มาผมว่าใน2คนนี้มีโอกาสที่จะมาแล้วก็ถ้ามาผมว่าน่าจะมีคนติด boost เขียวด้วยคนติด boost เขียวน่าจะเป็นคายฮาเวิร์ตนะมาแค่คนเดียวนะใน1สโมสรนะทุกคนย้ำนะเป็นการคาดการณ์นะถ้าฮาเวิร์ตมาติด boost เขียวผมว่าน่าจะตันประมาณ98ประมาณนั้นนะครับสำหรับฮาเวิร์ตนะ คายฮาเวิร์ตมาก็จะมาในตำแหน่งกองหน้านะไม่ว่าจะไม่รู้ว่าเป็น false nine หรือว่าเป็นแบบ goal poacher นะแต่ถ้ามานี่ก็โอเคนะสำหรับฮาเวิร์ต ไปครับสโมสรต่อไปสโมสรที่โหดที่สุดไม่ใช่ครับสโมสรที่ผมชอบที่สุดแล้วกันสโมสรบาร์เซโลนานะครับล่าสุดก็เพิ่งถล่มเกตาเฟ่ไป4-0นะ ก็คือโหดจัดนะ คนที่โชว์ฟอร์มดีก็มีประมาณ2คนนะครับก็คือแฟรงกี้เดยองแล้วก็ลาฟินยานะครับซึ่งลาฟินยายิงไป1ประตูแล้วก็แอสซิสต์ไปอีก1ประตูนะครับ ส่วนเดยองก็ยิงไป1ประตูนะครับ2ตัวนี้ก็ฟอร์มใกล้เคียงกันในนัดนั้นนะส่วนตัวผมอยากให้ลาฟินยามาเพราะว่านานๆทีมันจะได้ลงเพราะว่ามันเบียดตำแหน่งกับลามินยามาสำหรับแฟนบาร์ซ่านะจะรู้นะว่าลาฟินยาไม่ค่อยได้ลงถ้ามาร่างนี้ภาวนาให้ติดบูทเขียวเลยแล้วไม่ต้องมาอีกก็ได้นะถ้ามานี่โอเคนะแต่แบบว่าผมว่าลาฟินยาร่างนี้เรื่องจบสกอร์อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าอาจจะมีความเร็วหาช่องดีเพราะว่าในเกมนั้นเขาทำดีมากนะเดยองร่างนี้ผมว่าขอให้มาในตำแหน่ง CMF ละตัว Orchestrator อะไรตัวประมาณนี้ขอเลยถ้ามานี่ดีเลย2ตัวนี้ใครก็ได้นะครับ ขอให้มาเพราะว่าอยากเปิดแพ็คที่มีนักเตะบาร์เซโลนานะเพราะว่าช่วงนี้ฟอร์มนักเตะบาร์เซโลนาก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมใครที่ตามอยู่ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าอยากได้ตัวอะไรกันบ้างสโมสรต่อไปครับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งชนะ เบรนท์ฟอร์ดไปหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ1-0คนที่ยิงประตูชัยก็คือฟิลโฟเดนนะครับซึ่งฟิลโฟเดนอ่ะเพิ่งมา Player of the Week ไปประมาณสัปดาห์ก่อนๆบ้าถ้าจำไม่ผิดนะที่มาในติดบูทเขียวอ่ะ ถ้าอาจจะไม่มานะอันนี้ตัวนี้อ่ะแต่ว่าถ้ามามันเป็นสโมสรใหญ่อ่ะถ้า มาก็อาจจะไม่ได้ติดบูทเขียวอาจจะตันประมาณ97 97 96 ประมาณนี้สำหรับฟิลโฟเดนนะแต่ถ้ามาก็ดีมากเลยนะสำหรับฟิลโฟเดนนะใครเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ไม่ได้ร่างบูทเขียวก็รอล่าร่างนี้ได้นะถ้ามานะย้ำว่าถ้ามานะ สโมสรต่อไปครับสโมสรอินเตอร์นะครับผม <coughs> อินเตอร์มิลานนะครับ ก็คือเดฟายนะเป็นกองหลังที่ทำประตูได้นะส่วนใหญ่กองหลังที่ทำประตูได้ก็มีโอกาสที่จะมานะสำหรับกองหลังที่ทำประตูได้ก็ถ้ามาผมว่าก็มีโอกาสติดบูทเขียวเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นกองหลังนะเพราะว่ายังไม่มีติดบูทเขียวกองหลัง ดีๆสักตัวเลยเพราะว่าฟานไดที่มาเมื่อกี้ สัปดาห์นี้ก็มันไม่ค่อย boost ค่าพลังเกมรับนะถ้ามาก็ขอให้ติดบูทเขียวจะได้เอามารีวิวให้คนดูนะสำหรับใครที่ full อินเตอร์ก็เตรียมทองกันไว้ให้ดีเลยนะครับผม ต่อไปเป็นแบบว่าสโมสรอาจจะไม่ใช่สโมสรใหญ่มากนะแต่โชว์ฟอร์มโหดมากนะครับไม่ว่าจะเป็นจาร์ลอตโบเว่นนะครับลุคเดยองนะครับแล้วก็ดิบาร่านะ อาจจะของเวสต์แฮมนะครับแล้วก็ PSV แล้วก็โรม่านะโรม่านี่เป็นสโมสร partner นะแต่ว่าส่วนใหญ่2คนเนี้ย จาร์ลอตโบเว่นแล้วก็ดิบาร่านี่คือเตะบอลมันเตะวันจันทร์นะส่วนใหญ่พี่โคเขาไม่ค่อยได้เอามานะแต่โชว์ฟอร์มโหดขนาดนี้ถ้ามาก็คงดีนะครับสองคนนี้ผมว่าถ้ามา1ใน2คนนี้วงเล็บถ้ามา1ใน2คนนี้ผมว่ามีโอกาสติดบูทเขียวนะผมภาวนาให้ดีบาร่าติดบูทเขียวไม่งั้นก็จาร์ลอตโบเว่นจะเป็นตัวที่ bug มาก2ตัวนี้มีโอกาสที่จะเป็นตัว bug แล้วเป็นตัวโกงมากนะ เพราะว่าเจ้าตัวโชว์ฟอร์มไป3ประตูนะครับแล้วก็ลูกเดยองนี่ก็ถ้ามาลูกเดยองเนี่ยมาแน่นอนอยู่แล้วมาแน่ ผมว่ามี มาเนี่ยมีโอกาสที่จะติดบูทเขียวด้วยยิง3แอสซิสต์1ด้วย ถ้ามาเนี่ยสองสามตัวนี้มีโอกาสเป็นตัวโกงมากๆในแพ็คนี้นะครับ ใครที่แบบว่าเตรียมอยากได้ตัวโกงเป็นสายที่ไม่ได้ full team ใหญ่หรือว่า full team สโมสร big six อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถรอเตรียมทองตามล่าได้เลยนะครับ น่าจะเป็นตัวโกงๆเหมือนใครที่เล่น โจนาธานเดวิดไปอ่ะโคตรโกงใช่ไหมใครใครเล่นไปอ่ะสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าผมว่าใน 3 ตัวเนี้ย ถ้ามาหนึ่งใน 3 ตัวนี้จะเป็นตัวที่โกงแล้วก็บั๊กแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวสรุปให้สั้นๆนะครับว่ามีใครมาบ้างนะครับผม สรุปสำหรับการคาดการณ์แพ็ค Player of the Week สัปดาห์พฤหัสที่ 29 เดือนที่ 2 2024 นะครับ ว่าจะมีใครมาบ้างนะครับ คนที่ 1 นะครับแฮร์รี่เคนที่มีโอกาสที่จะมาของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกคนที่ 2 ของสโมสรเรอัลมาดริดก็คือลูก้าโมดริชคนที่ 2 คนนะครับ คนนี้ไม่รู้ว่าใครจะมานะครับ ของอาร์เซนอลนะครับ มีไคฮาแวร์ตซ์กับบูกิโยซาก้านะครับสองคนนี้ คนสโมสรที่ 4 นะครับบาร์เซโลนานะครับสองคนนี้มีโอกาสที่จะมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาฟินยาและแฟรงกี้เดยองนะครับลุ้นกันนะครับว่าใครจะมาแต่ภาวนาให้ลาฟินยามานะครับ ส่วนตัวนะ สโมสรที่ 5 หรือเปล่า ถ้าจะไม่ผิดนะครับโฟเดนอันนี้ข้ามไปเลยผมว่ามีโอกาสมาน้อยสุด มีประมาณ 30%ที่มีโอกาสที่จะมานะสำหรับโฟเดนแต่ถ้ามาก็ใครแฟนแมนซิตี้ก็เตรียมทองกันไว้ให้ดีนะครับ ไปครับสโมสรที่ 6 นะครับก็คืออินเตอร์นะครับก็เป็นกองหลังนะที่ทำประตูได้นะครับก็คือเดฟายนะยิงได้หนึ่งประตูใครที่แบบว่าหากองหลังอินเตอร์ดีๆก็แนะนำตัวนี้ก็มีดีได้เหมือนกันครับผม แต่ก็ 2 คนนี้อาจจะไอ้สามคนนี้นะอาจจะเป็นสโมสรที่ไม่ใหญ่นักนะครับ เป็นว่าเวสต์แฮม PSV แล้วก็โรม่านะครับก็โชว์ฟอร์มกันโหดมากนะถ้า ไม่ว่าจะเป็นจาร์ลอดโบเว่นแล้วก็ดิบาร่าแล้วก็ลูกเดยองนะครับแต่ว่าจาร์ลอดโบเว่นกับดิบาร่านะครับก็คือบอลเขาเตะวันจันทร์นะครับสโมสรเขาเตะวันจันทร์มีโอกาสที่จะไม่มาสูง แต่ถ้ามาเนี่ยผมว่า ใน 3 คนนี้มีโอกาสที่จะโหดมากนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการสรุปนะครับผมของ Player of the Week สัปดาห์นี้นะครับ ใครที่อยากได้ตัวอะไรลองคอมเมนต์กันมาดูหน่อยนะครับ ว่าอยากได้ตัวอะไรครับทุกคน ก็ขอจบการคาดการณ์แพ็ค Player of the Week ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ย้ำว่าเป็นการคาดการณ์นะครับ นักเตะไม่ได้มาทุกคนนะ แต่ว่าก็มีถูกบ้าง 2 3 4 5 คนนะประมาณนี้ในแพ็คที่ผมคาดการณ์นะครับ แต่ละสัปดาห์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ bye bye ครับ ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าก็คือการคาดการณ์แพ็คนะครับ แต่ลงคลิปทุกวันนะครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามด้วย bye bye ครับผม